ไอ้เหี้ยแม่งความในใจกูล้วนๆเลยสัตว์ กูไม่รู้เหมือนกันอะไอ้เหี้ยว่าตอนเนี้ยกูทำอะไรอยู่ กูแค่อยากจะบอกพวกมึงว่า ตอนที่กูตายลงไปอะไม่ต้องคิดถึงกูเว้ย กูจะอยู่ในใจพวกมึงเสมอไอ้เหี้ย ไปดิสัตว์เริ่มไอ้เหี้ย ฉันเบื่อกับทุกๆอย่างอะ
เบื่อกับ
ฉันอยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่โดยที่ไม่มีใครอะความรู้สึกของฉันจะเริ่มจะลดลงไปทีละน้อย
อย่าง ไป
ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ ฉันเบื่อกับโลกทุกๆวันนี้ ความทรงจำที่ความเกลียดของฉันมันกำลังจะทำให้ฉันเป็นบ้าความเศร้าของฉันมันใหญ่กว่าโลกใบนี้อะ
วันนี้ โลกใบนี้
ฉันโหยหาความตายมาโดยตลอดอะ
ตลอดเวลา
ฉันเดินเข้ามาหาความตายโดยที่ฉันแค่ต้องการ
อะไรสักอย่าง
ทำไมกัน ทำไมตอนนี้ฉันเริ่มไม่โอเคกับทุกๆอย่าง
ทำไมกัน เริ่มไม่โอเคอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่ะ ฉันน่ะแค่ต้องการแค่นี้จริงๆความเครียดของฉันมันมีมากมาย
ต้องการ จริง
แสงสว่างที่ฉันนั้นเดินตามหามาตลอดมันไม่มีเลยอ่ะมันมีแค่ความมืดที่อยู่กับฉันตลอดถามตัวเองว่าทำไมกัน ยาอยู่บนมือตั้ง10 เม็ดที่ฉันได้กระดกลงไปอ่ะมันทำให้ฉันนั้นลืมทุกอย่างความเศร้าความเกลียดชังทุกคนก็ทำกับฉันแบบนี้ตลอดอ่ะว่าฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ฉันถามตัวเองว่าทำไมกันตอนที่ฉันไม่มีความสุขเลยตอนนี้ฉันอยากจะตายลงไปโดยที่ไม่มีใครอยู่ กูแค่อยากจะบอกเว้ยไอสัตว์แม่งมันจะมีใครฟังไม่ฟังก็ช่างแม่งอะไอเหี้ยกูแค่อยากจะบอกเว้ย ตอนที่กูเป็นอะไอเหี้ยแม่งไม่มีใครมาสนใจกูไอเหี้ยตอนที่กูดาวกูอยากให้พวกมึงได้รับรู้ ฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนที่ฉันตาย
ตอนที่ฉันตาย
ทุกคนจะคิดถึงฉันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันกลับมาถามตัวเองตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ว่าฉันนั้นอยู่โลกใบนี้ไปทำไม
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ตอนที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆฉันแค่อยากต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างๆอ่ะตอนนี้ฉันเหงาเหลือเกินฉันเศร้าเหลือเกินอ่ะ
ตอน ไม่มีใครอยู่ข้างๆฉันแค่อยาก
ฉันแค่อยากจะตายลงไปจากโลกนี้ โลกนี้ไม่เคยจะดีกับฉันเลยไม่เคยจะดีกับฉันเลยตอนนี้ฉันแค่อยากจะตายลงไปอ่ะ
เลย จะตายลงไป
ตอนนี้แค่ตายลงไปเท่านั้นก็พออ่ะ
เอาแต่แค่นั้นก็พอ
ฉันขอแค่นั้นจริงๆฉันไม่ขออะไรมากมายเลย
ไม่ขออะไรมากมายเลย
ฉันไม่ขออะไรมากมาย